รักรอก่อนดิรัก
ครับ สวัสดีคนนะผมกับ Slender Game อะ
สวัสดีครับ
ฮะ
ไปเอาหายกันหมด
อ้าวไอ้เหี้ยห้องแม่งเด้งไอ้สัตว์
เอาแล้วกูไอ้นนท์สองคนตอนเนี้ย
แป๊บแป๊บแป๊บ return เดี๋ยวกูเข้าไปใหม่ รอก่อนดิ
ไอ้นนท์รอกันนนท์รอกัน
ยังไม่ได้ไปไหนเนี่ย
กูเด้งไอ้เหี้ยได้ยังไงเข้ามาครับเหมือนก็ครบ
จำได้ข้างหน้ามีพาสต้าอยู่
เออเดี๋ยวเก็บ Slendytubbies นะ
เอาไว้ใครบังใครกูเนี่ย
ไปทางไหนอะพี่
แกล้งกรุงแกล้งกรุงแกล้ง
ทำยังไงวะ
ไปเดิน
กรุงแกล้งกรุง
เดินเลยเดินเลยเดินเลย
มืดแบบมืดแบบมืดเลย
แกล้ง กุงแกล้ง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 
มองไม่เห็นเนี่ย
เราได้หาคาตัด 5 อันฮะ
กุงแกล้ง เอาเจอแล้วหนึ่ง
เจอหนึ่ง
กุงแกล้งกรุงแกล้งกุง
14เลยว่ะโอ้ย
อะไรเสียงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีเสียงกรี๊ดได้นนท์
โอ้ my god
นี่เหรอผีอ่ะ
โอ้ยตายเฮียนะผีวะ
นี่ไง นี่ผีเหรอครับ
ไหนผีอยู่ไหนมองไม่เห็นผีเลยเนี่ย
ดำๆอ่ะ
อีก9 อัน
ไอ้ห่า
เอาตันป่ะ เฮ้ยเก็บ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 เออ
เดี๋ยวแมปมันมืดเกิน
เออแบบมืดเปลี่ยนแมปใหม่
เฮ้ยนี่ไงผี
กูตายเนี่ยไอ้สัตว์
เข้าห้องมาใหม่ดิครับ
โอ้ยทางโคตรเลยอ่ะ เจอแล้วหนึ่งอัน
พวกมึงนี่วิ่งกันไม่รอกูเลยนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูหาพวกมึงไม่เจอแมปมันมืด
โอ้ยเหี้ยผีร้องไห้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลย โอ้ยเหี้ยกี้ทำเหี้ยโอ้ยเหี้ยตัวอะไรบ้าง
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
สองกล้องดิสองกล้องดิ
กูเจอใครวะเนี่ยวิ่งกูวิ่งตามเลยนะ
เอ้ยใครโดนผีวะใครโดนผีวะ
ไปวิ่งก่อนแล้ววิ่งดิ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูโดนผี
อุ้ยเหี้ยผีมา
วิ่ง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 
อุ้ยสองตัวอ้าวตายเลย
อุ้ยเหี้ยตายเลยสัตว์โอ้โห
ตายเลยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยผีบ้าหลอนว่ะไอ้สัตว์
อีก8 อัน
เออ
เก็บแล้วเก็บแล้วอีก8อัน
เฮ้ยตายแล้วทำยังไงต่อวะ
เข้าใหม่เข้าใหม่
เข้ายังไงอ่ะ
เข้าเหมือนเดิมอ่ะเข้าใหม่เลย
อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยผีโคตรหลอนในด่านนี้
ไม่มองไม่เห็นน่ะ
ใครเห็นใคร
ไอ้เหี้ยโคตร
เห็นใครว่าวาเลตี้วาเลตี้กูเจอแล้ว
อุ้ยเหี้ยผี2ตัวแล้วนะ
ไอ้เหี้ยมัน สองตัวเมื่อกี้
ดู
ไอ้เหี้ย
เดินกลับไปเจออีกตัว
ไอ้แม่ย้อย
อีกตัวนึงอยู่ไหนวะเนี่ย
อุ้ย
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
จังหวะ
กูเจออีกอันหนึ่งแล้ว
อุ้ยผีมาไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้สองตัวเลย
โอ้โห โอ้โหชัดเจนผีมาโอ้โห
โอ้ย สองตัวเลยค่ะ
7อันอีก7อัน รอไปก่อนเพื่อนรอไปก่อน
จะกี้ลำเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์ สองตัวเลยค่ะ ขึ้นมาไหนขึ้นมาไหนนนท์
เฮ้ยกูเจอแล้วเว้ยกูจะมาหาใครอยู่ไม่รู้อ่ะ
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว6แล้ว
โอ้ยตันไหนเหี้ยตันไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยมาหากูแล้วไอ้สัสโอ้ยชัดเจน
เออ
โอ้ยก้มหน้าไอ้ก้มหน้าโอ้ยก้มหน้าวิ่งไอ้สัส ไอ้เหี้ยก้มหน้าวิ่งไอ้เหี้ย
อีก5อันอีก5อันเพื่อนเพื่อน
มึงส่องกล้องดิเฮ้ย ส่องกล้องอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยใครเอาวะโอ้โหตายเลยสัตว์เอ้ย
แม่งผ่านหน้ากูเลย
สองรอบแล้วครับท่านผู้ชม
ตายกี่คนแล้วนะเนี่ย
ตายแล้วเข้าใหม่ฮะ
กูยังไม่ตายสักครั้งเลยเฮ้ย ผีเดินผ่านหน้ากูเลยวะ
ผีแม่งเหี้ยใช่ไหม
โคตรตกใจเลยเฮีย
นนท์มึงพาผีมาปะเนี่ย
พวกมึงไหนกันเนี่ย
เฮ้ยมึงออกนอกแมปได้ปะวะ
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
เล่นเกมอะไรกันวะ ไปดิไปดิไปดิ
เลดี้ทับบี้ เฮ้ยกูเจอใครวะเมื่อกี้
เอา
เอาอีกอันหนึ่ง
เฮ้ยไม่
ใครวะเนี่ย
ผี
อุ้ยเหี้ยผีไอ้สัส
ไอ้บาเลตี้ผีมาไหม
โอ้ยเจอผีเหี้ยวิ่งอย่างเดียวอะตอนเนี้ย
แม่งไม่มองไม่เห็นอะไร มันจะคิดทำเหี้ยเลยวะ
โอ้ยเหี้ยมาทางนี้ก็เจอผีอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้ตันสัตว์ตันนี่เอ้ย
มาทางไหนก็เจอผีกูตามใครไว้เนี่ยวาเลตี้ไอ้สัตว์
เดี๋ยวข้างขวาเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเจอผีดิเหี้ย
เข้าท่อเข้าท่อเข้าท่อเร็วเข้าท่อ
เฮ้ยเฮ้ยผีเหี้ย
แต่ระหว่างนี้ก็ส่องกล้องไปเรื่อยๆฮะ อีกกี่อันวะ
เฮ้ยอย่าชนกูดิไอ้เหี้ย
สอง
เอ้ย ใครพาผีมาอย่าพาผีมานะครับ
เฮ้ยอย่าชนดิ กูก็เสียวๆอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
เอาละครับ
อ้าว
อุ้ยบุญแล้วข้างล่างใครเข้ามาคนหนึ่งครับ
อ้าวหายแล้วหมดวะเนี่ย
คาต้าอีกสองอันนะ
ตามไอ้นนท์อยู่ตอนเนี้ยไอ้สัตว์กูวิ่งเรื่อยๆตอนเนี้ย
ไม่รู้ว่าส่องกล้อง
อ้าว กลับไปที่เดิม
เอาออกข้างนอกนนท์ออกข้างนอกนนท์เจ้ากูออกข้างนอก
ไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้
เอาตามกันไปขบวนเลยสัตว์
มึงต้องกลับที่เดิมใช่ไหม
ไอ้รักไอ้รักใจเย็นรัก ไอ้รักก็เล่นเลยเนี่ย
กูเจอผีอีกแล้ว
เออ
จะเอ๋
โอ้ยอะไรกับกูนักหนาวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยนนท์มึงล่อผีมาไอ้สัตว์
กูเก็บเยอะกูผิดใช่ไหมเนี่ยตอบกูที
กูต้องส่องกล้องใช่ไหม
ไอ้รักไอ้เหี้ยรักไอ้รักตามกูเว้ย
เฮ้ยเจออันหนึ่งแล้วโอ้
เจอแล้ว
โอ้ my god โอ้
สองไอ้นนท์นี่ไงนนท์เจอแล้ว
โอ้อีกอันแล้วอีกอันแล้วโอ้โอ้ my god
อุ้ย ขึ้นเอาดิเอาดินี่ไงนี่ไง
ขึ้นยังไงวะ
อะไรนะเอ้ยหนึ่งอันหนึ่งอัน
เออ
ครับท่านผู้ชมไม่เจอแล้วนนท์ ตักเซแล้ว
เย้โอ้
ชนะแล้วเว้ย
นะครับ
โอ้
chapter แรกเราก็จบไปฮะ
มี continue ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ย มีไหมเนี่ย อุ้ยเหี้ยเจออย่าง
ต้องออกอะดิ
มาอย่าสร้าง
เอาด่างง่ายๆดิ
นี่ไงด่านสองเลย
จะหาย
โอ้ยเหี้ย
เอาละครับ
วินเนอร์ไหนวะวินเนอร์ ห้องชื่อวินเนอร์แหละ
แล้วตอนนี้ผีแดงนะฮะ
อุ้ยเหี้ยจะกว่ารอดได้สัตว์
จะรอดได้เนี่ย
ไปเลยสัตว์แม่งหามั่วหมดเลยเฮียของตอนนี้
โอ้
ห้องชื่ออะไรเนี่ยห้องชื่ออะไร
เอ้ย วินเนอร์เกิดมาเจอเลย
วินเนอร์ อันสุดท้าย
15คัตตาครับ
ไอ้เฟซพี่บ๊อบออกมาเนี่ย
วินเนอร์มาแล้วด่านนี่ด่านอะไรเนี่ย
บอกแป๊ก เจอแล้วอันหนึ่งเข้ามาเจอเลย
โอ้โหด่านนี้
ครับเริ่มแล้วครับ เป็นไงรักเจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย13 อันแล้วเว้ย
ดีหาดิหาดิเฮ้ย
กริ๊งกรุงกริ๊งดูแม่งเดินเนี่ยกรุงกริ๊งกรุงกริ๊ง
เสี ยงแม่ง
อุ้ยอุ้ยเหี้ย
เออ
ไม่ใช้หรอ
เดี๋ยวเข้าห้องดิเข้าห้องดิ
อ้าวเหี้ยเมื่อกี้ตัวกูลอยด้วย
ห้องนี้ห้องนี้ เข้าไปดิ
มาเดี๋ยวกูแยก ได้หาไวขึ้น
กบ กิ๊บกบกิ๊บ
กรุงกริ๊ง
กบกิ๊บกบกิ๊บ
ใครมาร้องเพลงแถวนี
แค่เกมอยู่ครับปิดด้วย
้
บอกให้แล้วให้ล็อกห้องไม่ล็อก
โอ้ยใครชนกู
ไอ้เหี้ย บอกแล้วให้ล็อกห้องไม่ล็อก
ปอบแป๊บปอบแป๊บลงมึงรอ ตอนนี้ผีอะไรวะเนี่ย สงสัยจะตัวเดียวอ่ะ ภาพอาจจะแหลกๆนะ
โอ้ยเจอแล้วเยอะแยะเลย
บอบเล่นดอกโมนเหรอ
ยังไงอันเดียวเอง
เจอเยอะแยะเลย
โอ้ยเจอเยอะแยะเลยสัส
เจอเยอะแยะเลยมึงตามกูใช่ไหม
ใช่แล้วก็เจอผีแน่เชื่อกูดิ
อุ้ยข้างล่างเต็มเลยว่ะ
แน่นอนเลยโอ้ยใครมาชนกูเนี่ยโอ้โหแม่งลอยเลยอ่ะ
เฮ้ยลงไปเก็บดิ
อ้าว
เก็บยัง
เอาเพื่อนหาย
เก็บแล้วเก็บแล้ว
หมดแล้วอะ
หมดแล้วข้างล่างหมดแล้ว หาง่ายหน่อยด่านนี้
ไปต่อกันเลย
เอ๊ะใครวะเนี่ยคนจีน
เดี๋ยวชิหมิงเอา
เหมือนเหี้ยเลย
เย้ เอ๊ะก็หล่อ
เดี๋ยวปิดเสียงก่อน
กูไม่ฟังเพลงเว้ยปิดเพลง
ปิดเสียงก่อน
เกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว
โอเคครับปิดเสียงแล้วครับ
นี่ปิดเสียงเหรอยังมีเสียงเลยไอ้สัตว์
ฝากกูปิดเสียงไอ้บาสเฉย
ยังได้ยินอยู่นะ
ๆมึงก็ปิดเสียงนั่นเลย
อ๋อปิดแล้วได้ยินเงียบไปแล้ว
โอ้เจออันหนึ่งแล้ว
โอ้ยเหลือ8 อันเว้ย
8 อันนะครับ
มันจะมาดูเดือดตอนนี้แหละไอ้เหี้ยจะเดือดเดี๋ยวจะเดือดแล้วไอ้เหี้ย
กูจะเดินไม่ทันแล้วเฮ้ยเจออันหนึ่งแล้ว เจออันหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวมึงเก็บมึงยิ่งเก็บเยอะมันยิ่งแรงขึ้นนะ
เออใช่
No problem พวกมึงไม่เดือดร้อนหรอกคนเก็บเยอะเดือดร้อนนี่
เก็บไปได้กี่อันจะไม่รู้เนี่ย
เหลืออีก 8 อันอะ
กูหลงแล้วกูหลงแล้ว
ไอ้นนท์เดินร้อยนนท์เดินร้อยด้วยมองไม่เห็น
นี่มานี่มานี่
เฮ้ยกูหลงเลยเพื่อน
อ้าว
<laughs> กูอยู่กับใครวะเนี่ย
อ้าวไปไหนวะน่ะ
อ้าว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกู
นน เจอผีแล้ว
อ้าว เอ้า โอมเอ๋ย
ตายยัง
ตายแล้วครับ ผีถือเนี่ยอะไรวะ ถือไปเรื่อยอะ
หูยชัดเจนครับ
อุ้ยน่ากลัวเลย
แล้วห้องวินเนอร์หายไปไหนครับ จอยไปครับ
อุ้ยเสียงเลื่อย
นั่นแหละเสียงเลื่อยมาแล้ว
เหมือนอยู่ใกล้ๆ
เฮ้ยมีคนไอ้รักตามกูมาแล้วเว้ย ไอ้รักตามดิรัก
อุ้ยอุ้ยเลื่อยเลื่อยเลื่อยตามกูแล้วเว้ยไป ใส่เลยเลยใจดีเพื่อนดีเพื่อน
โอ้ยชัดเจนโอ้ยตายไอ้เหี้ยเฮ้ย
อุ้ยลอยเลยกู
ไอ้เหี้ยมึงจะล่ออะไรพี่มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยปิดเสียงดิใครได้ปิดเสียงไว้ดิ
สองกล้องดิสองกล้องดิ หายไปแล้วหายไปแล้ว
มึงไม่ปิดเสียง
อุ้ย
อุ้ย
วะ
เดทเลย
อุ้ยวิ่งผาอีกวิ่งผาไปเลย
อุ้ยเดทเลย
ไอ้วิ่งผาไปเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย กูเดทเลยเหี้ยโดนมันฟัน
ปิดเสียงให้ปิดเสียงดิพวกมึงอ่ะ
คือเสียงอะไร
โอ้ยโดนผีล่อ
ปิดเสียงไอ้บาสอ่ะ
กูปิดแล้ว
เลื่อยอยู่หลังไอ้เลื่อยตามหลังกูมาไอ้รักเลื่อยตามหลังมารัก
อ๋อ
ตายหลายรอบแล้วเนี่ยแต่รู้สึก
รอบเดียวเอง
ตายรอบนึง
กูจะมาเจอไอ้นนท์พอดีเลยเจอไอ้นนท์ปุ๊บแล้วเจอผีพอดีเลยไอ้สัตว์
อุ้ยผีเฮ้ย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  ผีผีเฮ้ย
โอ้ยกูอยู่คนละฟากกันเลยนี่หว่าพวกมึงเนี่ย
ผีผีเฮ้ยเฮ้ยผี เฮ้ยผี
ไอ้นนท์นนท์นนท์กูอยู่นี่ข้างหลังอ่ะ ฮ่าฮ่าเจอเพื่อนแล้ว
ไอ้รักไอ้รักอยู่ไหนวะไอ้รัก
ไอ้อะโอ้โหเสียงเลื่อยไม้สัตว์
เอ้า โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวกูโดนสวนกับแม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ย คิดว่ามึงจะล่อผีมาไหมวะเนี่ย
เปล่านะ
กูอยู่ที่เกิดนะไอ้สัตว์อยากเจอผีก็เข้าเลย
สองกล้องดิสองกล้อง นุ่นตามหลังมึงมาแล้ว
ปล่อยมันไป อย่างที่เป็นเอา
ไปแล้วจ้า
ทำไมมันต้องตามกูด้วยเนี่ย
เฮ้ยใครวะไอโอม
<laughs> วิ่งหนีผีอยู่
ไอโอม ไอโอมไอโอมมันมาแล้วโอมมันมาแล้วไอโอม
โอ้ยวิ่งผีสัตว์
เสียงเลื่อยเสียงเลื่อยจำได้สัตว์เสียงเลื่อยหลอน
โอ้ยกูรอดแล้ว
เลื่อยหลอนเลื่อยหลอน
ดีนะกูมาคนละทางกับมึง
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยเสียงเลื่อยใกล้แล้วไอ้สัตว์รอเข้ามากูวิ่งหนีเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียกูอ้อมอยู่คนฝาก
ไปดิวิ่งดิโอมเร็วเร็ว
คลิป30 นาทีแล้วครับ
เร็วเร็วเร็วทางนี้ทางนี้ทางไหนไปได้กูไปแล้ว
อุ้ยเราวิ่งดิ ไอ้รัก
เฮ้ยใครชนวะลอยเลยสัตว์
สองกล้องดีครับผีตามมา
โอ้ยผีตามกูอ่ะ
<laughs>
โอ้ยเดทเลย
รอดแล้วเรารอดแล้วเรารอดแล้ว
ไอ้รักไอ้รักคนไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผีแม่ง
เฮ้ย
เอ้ยเจอแล้วเว้ยพวกมึงไงสัตว์
ไอสัตว์ผีเฮ้ยผี
เอ้ย
เฮ้ยผีผี เฮ้ยเพน
ชัดเจนครับโอ้โหวิ่งหนีกันทำไมเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เกียร์เนี่ย ขาด
อุ้ยตายเลยเหี้ยเอ้ยติดทางตันเนี่ยสัตว์
เขาตายเกียร์
เจอทางตันตายเลยเหี้ย
โอ้ยตายแล้วโอ้ยวิ่งขามันไม่ได้ครับจังหวะนี้
ไอ้เจอทางตันพอดีเลยสัตว์
อ้าวกูเหลือกูคนเดียวเนี่ย
ตายเลยว่ะ
เออพี่จะตายหมดแล้ว
เหลือกูไก่ละ
ตายหมด <laughs> แม่งวิ่งผ่ามันเลย
เจอทางตันพอดีเลยเหี้ยตายเลย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยจอยผิดห้องอ่ะ
ก็ออก
อ้าว
ไอ้รักไอ้นนท์อยู่ไหนกัน รอยอมเกิดรอยอมเกิดอยู่นั่นนะ
เสียงเพลงดังมาก
อุ้ยไอ้เหี้ย วิ่งไปชนแม่งเลยอ่ะ ไอ้สัตว์ เอาตัว
ไอโอมไหนนะโอมเร็วดิเพื่อน
มึงดิเพื่อน
กลัวไอ้สัส
คุย แล้วทำไมไม่มีโนโรมไม่มีวะ
นี่รักรักเราก่อนรักไอ้รักเราก่อน
อ้าวโรมกูไม่มีวะเฮ้ย
อุ้ยเสียงไปเรื่อยดีกูจำได้แล้ว อุ้ยเสียงไปเรื่อยดีไอ้เหี้ย อุ้ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กทางไหนเนี่ยทางออกไหนเนี่ย โอ้ยทางจำมาเสียงไปเรื่อยนี้ได้ตัด
เยอะ
อีกอันเดียวเว้ยอันเดียวเว้ยสู้สู้
เยอะ
ไอ้รับเข้าเดินวนไหนไอ้รับ เฮ้ยกูเจอใครวะกูเจอใครวะวาเลตี้เอ้ยเอ้ยละเยี่ยมแมนอยู่ตรงนี้แหละแต่ตายก็ตายกันหมดนี่แหละไอ้เหี้ย
ตายให้หมดหมดเลยซะ ไหนว่าห้องบินเนอร์
เอามึงอะ
เฮ้ยว่ากูมีหลังพักตาดแล้วว่ะเพื่อน
ไหน
ตามมาข้างบนดิโอ้โหตามกูมาดิ
อยู่ไหนกันวะ เหลือหนึ่งอันวะ
เหลืออันเดียว
อุ้ยเสียงเลื่อยมาชัดเจนเลยว่ะเพื่อน
วิ่งไปหารอกูก่อน
ไป
เดี๋ยวพวกมึงอยู่ข้างบนกันเหรอเนี่ย
กระโดด
เฮ้ยเจอใครอยู่ข้างบนวะ
โอ้
เจอ
เรื่อยอยู่
ยเลื่อยอยู่ข้าง
แล้ว
ด้านล่าง
ล่างเลื่อยอยู่ข้างล่าง
เอาเหี้ยกูตกไอ้สัตว์โอ้โห
โอ้ยเลื่อยอยู่
เหี้ยกูตกไอ้สัตว์
เอ้ยเลื่อยอยู่ข้างล่างเฮ้ย
เอาไงกันเรื่อย
เลื่อยอยู่ข้างล่าง
ชนกูดิ
เลื่อยขึ้นมาไม่ได้ดิฮะ
เออเลื่อยขึ้นมาไม่ได้
เฮ้ยเราก็อยู่ข้างบนนี่แหละไอ้เหี้ยเถื่อนดีอะ
แล้วข้างบนมันเดินอยู่ตรงไหนอะ
แล้วเรามันจะจบยังไงวะ
เอออยู่แต่ข้างบนมันจะจบยังไงอะเฮ้ย เสียงเลื่อยหายไปแล้วครับจังหวะนี้
เหลืออันเดียวเองไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแยกกันหากันแล้วกัน
จะช่วยกันหา
เสียงเลื่อยแถวพวกมึงอ่ะ
ไอ้รักไปทางโน้น กูไปทางนี้
ไหนวะไอ้รักนี่ว่ะ
คนเดียวคนหลอนเลยว่ะไอ้เหี้ยเดินคนเดียว
เดินไกลรักอยู่
โอ้ยเจอไอ้เหี้ยเลื่อยเจอไอ้เหี้ยเลื่อยไอ้สัตว์
เจอเฮียเรื่อยมันจะพามาสัตว์
ตายไอ้เหี้ยกู ไอ้เหี้ยเลื่อยอย่าตามกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเลื่อยไอ้เหี้ยเลื่อยอย่าตามกูกูกลัว ไอ้เหี้ยเลื่อยไอ้เหี้ยเลื่อยอย่าตามกูไอ้สัตว์กูกลัวไอ้เหี้ยเลื่อย
แบบแม่งมืดจริง อย่างเงี้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไปไหนกันหมดแล้ววะเนี่ย
เออถ้ากูหาเพื่อนอยู่ไหนกูเจอ
เอาเฮ้ยตันไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยเลื่อยโคตรหลอนเลยสัตว์
เฮ้ยกูเหมือนเจอกูเจอชื่อมึงว่ะ มันมึงอยู่ด้านหลังกูอะกัน
เออว่ะเออเนี่ยกูเจอไอ้นนท์ไอ้นนท์ออกไปไหนมานี่
มานี่มานี่มานี่
ไอ้เชี่ยกูเจอแล้ว
เอ้ยเพื่อน
กูตามวิ่งหนีเชี่ยกูวิ่งหนีเชี่ยเลื่อยมาเนี่ย
มานี่มาเพื่อนมา
ตันปะวะตันปะวะ
ทางไหนดิ
อยู่กับไอ้รักเนี่ย
ไอ้นนท์อย่าลังเลเดี๋ยวไอ้เหี้ยเลื่อยแม่งวิ่งมาไอ้สัตว์แต่กูหนีไม่ทัน
ทางนี้ดีกว่าทางนี้ทางนี้
เอาลอยเลย เนี่ยขึ้นข้างบนมันขึ้นข้างบน
อ่ะไอ้บาสจะเล่นด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ด้านล่างมีอะไรวะเนี่ย
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนดีสุดขึ้นมาข้างบนแล้ว เอ้าไอ้เหี้ยทางตันไอ้สัตว์ ใครเข้ามาวะ
กูเองอะ
นี่แหละปลอดภัยจากไอ้เหี้ยเลื่อย
เลื่อยไหนวะเลื่อยอยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้กูอยู่ข้างบนกันเนี่ย
มันไม่ได้ละกัน
เออ
มันต้องไล่มันต้องโอ้ยสัตว์ลอยเลยอ้าวกูปลอดภัยสุดแล้วตอนเนี้ย
ฮะ อยู่ไหนอะ
เนี่ยกูอยู่ด้านบนเนี่ยใครผลักกูลอยมาไม่รู้อะ
โอ้ยเหี้ยปลอดภัยสุดเลยเหี้ย
ใครผลักกูขึ้นมาวะ
เฮ้ยใครได้ชนกูขึ้นดิชนกูขึ้นทันทีดิเหี้ย
เออดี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 
เสียงว่าเสียงมันมาแล้วแหละจริง อยู่ข้างล่างมั้วะ
กูดูไม่ อยู่
กู
ฟัง
เฮ้ยเสียง
หลงครับ
ไอ้เสียง
มาแล้ว
อยู่ข้างล่างปะ
ไม่รู้
เฮ้ยขึ้นแล้วเว้ย อุ้ยเป็นใครชนกูว่าขอบคุณมากเลยสัตว์
เฮ้ยเจอกันยัง
ชนกันดีใครได้ชนกูก่อนชนกูก่อนชนดิเหี้ยกูได้ลอยขึ้นไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูลอยขึ้นมาได้ไงวะ
ชนกูดิไอ้เหี้ย
โคตรฟุกเลย
เกมแม่งโกงที่ชนกันได้สัตว์ชนแล้วบิน
ไอ้กูขึ้นได้แล้วเว้ยกูขึ้นได้แล้วกูขึ้นได้แล้ว
มึงก็อย่าเล่นกันมึงหา
ฮ่ากูขึ้นได้แล้ว ใครโดนเลื่อยวะใครโดนเลื่อยวะ บอกขึ้นได้แล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยตัวใครตัวมันแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วกูไอ้สัตว์
เอ้ยมึงรีบไปที่
เออตายแน่ใครอยู่ข้างล่างไอ้สัตว์
กูเนี่ยอยู่ล่างไอ้สัตว์
โดนแน่โดนเหี้ยเลื่อยแน่
มองหาเลยกัน
มันอยู่ข้างล่างเว้ย
กูหาคัตตาร์ดให้พวกมึงไงไอ้เหี้ย
ไอ้รักรักได้ไงได้ไงเหี้ยเลื่อยอ่ะ อยู่ข้างล่างอ่ะน่ะ
ตันว่ะ
ไล่ใครไว้เหี้ยเลื่อยอ่ะ
อย่าไล่กูนะไอ้สัตว์
ไล่พวกเรา ไล่พวกเราแต่ฟันไม่ได้ปะ
นี่อ่ะมีเพื่อนอยู่ข้างบนคนหนึ่งอ่ะ มันโดนชน
เหมือนกูอยู่แบบชั้นลอยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูวิ่งขึ้นข้างบนแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเลื่อยไอ้เหี้ยเลื่อยแม่งไม่อยู่แล้วเว้ย
อ้าวใครมาวะ
ไม่ได้ ไอ้รักไอ้รักกูไหนเนี่ย โอ้ยเหี้ย ใครวิ่ง ไอ้นนท์มึงลงมาดิ
เหมือนได้ยินเสียงเลื่อยวะ
เลื่อยข้างล่าง
ได้ยินอยู่ข้างล่าง
กูลงละ
อย่าลงอย่าลงเชื่อกูเจอไอ้เชี่ยเรื่อย
หาคาตาจะเจอไม่เรียงอันเองอ่ะ
นี่ไงเลื่อยมันเฮ้ยพวกมึงอยู่ตรงนั้นก่อนนะ มันจะพยายามขึ้นมาหามึงไงเนี่ย
ใช่เหรอ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน
เนี่ยมันตามมึงไงเอเนจีอ่ะอยู่ตรงนั้นไปก่อน
ไหนวะไม่เห็นเลยเนี่ย
ด้านล่างมึงอ่ะ
อ๋อนะเห็นแล้วเห็นแล้วตามกูขึ้นมาไม่ได้ควายเอ้ยโง่ไอ้เหี้ย
เออมึงอยู่ตรงนั้นไปก่อน
ควายควายเออตาม
พวกกูเดินไปหาการเนี่ยแม่งโดนไล่กูแน่นอนเลยแม่งไล่กูแน่นอน
ไม่โดนโออยู่ข้างบนอ่ะอยู่ข้างบน
กูอยู่ข้างล่าง
กูต้องไปแล้วเพื่อนเงินเกมมันไม่จบ
ไปไหน มันอยู่ข้างบน
เงินเกมมันไม่จบ เงินเกมมันไม่จบไอ้สัตว์
วิ่งดิวิ่งดิ
มึงพวกมึงอ่ะพวกมึงรีบหาเลยเดี๋ยวกูรอให้ ไอ้เหี้ยเลื่อยตามแบบกูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตามแบบกู
เฮ้ยรักด้วย ใช่ปะวะ
เดี๋ยวมึงรีบหานะเว้ยเดี๋ยวกูล่อให้
ไม่รักไม่รัก อ้าว
อ้าวเฮ้ย
เอ้าผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเว้ยใครเก็บวะ
โอ้ยผ่านมาทีไม่รู้ ไอ้รักมึง
เดี๋ยวกูรอให้สัตว์
รอไม่ต้องรอแล้วแหละเชื่อกูว่า
พอกูไม่เล่นแล้วนะกูออกแล้วนะ
รอทำไมอ่ะ
เอาไหมอ่ะ
เกลียดเล่นไรสัตว์
โอ้มาเล่นดี
เอ้ยยังเล่นไม่ครบเลยด่านน่ะ
เอ้ยไม่ครบเลยการ
อ๋ออะไรเหี้ยกูโดนล่อคนเดียวสัตว์กูก็ตายดิเหี้ย
เฮ้ยมาเล่นต่อเร็วเฮ้ย
เลย
ถ้ามันคงไม่ล่อมึงหรอกไอ้การ
ไปเลยเขียนเล่นเลยสัตว์
มาเล่นดีการ
พออะไร มึงก็เล่นเล่นก่อนดีเหี้ยขอเล่นเล่นฟีฟ่าก่อน
แต่ได้ต่อ part 2
เออ
พักก่อนหนีค่อยเล่นต่อได้
โอเคโอเค ไว้เจอกัน part 2ฮะ
เออ